ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะไปพบกับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็อย่างเงี้ยครับก็เป็นวิธีการงานของเราที่เราโดดเดี่ยวไม่ได้ต้องช่วยกันหลายฝ่าย
อืม ครับ
ท่านผู้ว่ากรุงเทพก็เอื้ออำนวยหลายอย่างเจ้าที่เทศกิจก็จะช่วย CCTV ก็จะช่วยติดอีกอันนี้จะเป็นประโยชน์ถูกต้องครับ
เป็นหูเป็นตากันประชาชนด้วยทุกคน
ถูกต้องครับ
ครับเอาละคุณเจะอามิงเจอ
ครับ
ภาพที่นนทบุรีถ้าเกิดเทียบกับสถานการณ์ในภาคใต้เนี่ยมันคล้ายๆกันไหมอันนี้ผมถามตามความรู้สึกนะ
อ่ะ
<laughs> ข้อเท็จจริงไว้ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับในความรู้สึกเนี่ย ก็เห็นใจนะ
อืม
เพราะผมเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ ค่อนข้างที่จะเกิดเหตุการณ์
จริงๆเจอบ่อยนะคุณเจ
เจอบ่อยฮะเจอบ่อย
อืม
แต่ว่าพอมาเจอที่กรุงเทพก็ผมว่าลักษณะความกลัวเนี่ย
อืม
คนกรุงเทพจะตื่นตระหนก เร็วกว่าคนในพื้นที่ ในชนบท
ครับ
เหตุผลก็คือความสบายของคนกรุงเทพเนี่ยมันจะสบายเทสบาย เหตุการณ์ถามว่าใกล้เคียงไหม
อืม
ก็เสียงระเบิดเหมือนกันนะฮะ
อ่าครับ
และก็ความเป็นความตายของพี่น้องประชาชนก็เหมือนกัน
ครับ
แต่ในความรู้สึกของคนที่มีความรับผิดชอบบ้านเมือง ถ้าพูดถึงในแง่ของความมั่นคง ผมก็เชื่อว่ารัฐ ยังมีความมั่นคง
อืม
แต่ความมั่นคงของรัฐนี่
รัฐที่หมายถึงรัฐบาลหรือว่ารัฐ
ถึงรัฐ
ความเป็น state เนี่ยนะ
ที่พูด อาจจะเป็นสเตท ที่พูดถึงนี่คือ ทุกคนมีเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องดูแล
ครับ
บ้านเมือง ไม่ผลักภาระให้ตำรวจทหารหรือการเมือง
อืม
ทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม ในการที่จะดูแลบ้านเมืองเพื่อให้เกิดความมั่นคง
ครับ
ถ้าไม่ช่วยกันดูแล ความมั่นคงของรัฐ นั่นหมายถึงว่าความวิบัติเกิดขึ้นต่อรัฐ
อืม
ไม่ใช่รัฐบาล รัฐบาลเป็นเรื่อง เล็กน้อย
อืม
ใครมาเป็นรัฐบาล แล้วก็เกิดรัฐไม่มีความมั่นคง ถามว่าประเทศไทยจะอยู่อย่างไร
ครับ
จะปัดความรับผิดชอบให้ทหารตำรวจอย่างเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้อืม
ในส่วน นี้เราต้องมาดูองค์ประกอบว่ากระบวนการที่มันเกิดมา ที่กำลังบั่นทอนถึงด้านความมั่นคงมันเกิดจากอะไร
อืม
ผมยังเชื่อว่าการเกิดเหตุทั้งหมดณวันนี้นี่
ครับ
มีกระบวนการทำงานเป็นขบวนการ
อืม ยังไง
และก็ทำงานเป็นอย่างต่อเนื่องอย่างเป็นระบบ
อืม
ถึงแม้จะมีการฝึก ขั้นเชี่ยวชาญไม่เชี่ยวชาญก็แล้วแต่
ครับ
ผมย้อนกลับไปดู คำก่อนที่สมัยหนึ่งที่มีการประท้วงขึ้นมา มีคำพูดบอกว่าวันนี้เราขอยุติเวทีชุมนุมเพียงเท่านี้
อืม
แต่ต่อจากนี้ไป การต่อสู้ของเรายังมีอยู่
ครับ
คำพูดนี้วันที่ 19 พฤษภาคม 2553 ที่เวทีชุมนุมแห่งหนึ่ง
ครับ
คำถามที่ผมจะถามต่อหน้าวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ความผิดปกติของชาวบ้านระดับธรรมดาที่ไปทำ
อืม
ที่ผมจำเป็นต้องบอกว่า มันเกิดจากกระบวนการที่ทำเป็นขบวนการ มีการวางแผน
อืม
มีการคิดการล่วงหน้า
ครับต่างคนต่างทำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วครับเรื่องอย่างนี้การทำงานอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อ ในมิติของความมั่นคงก็คือ การทำงานของกลุ่มคนเหล่านี้มีเป้าหมายอย่างชัดเจน
อืม
และผมเชื่อ โดยเฉพาะวันนี้ผมได้ไปดู ในการให้สัมภาษณ์ของญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ เขาก็ยอมรับนะฮะ ว่าเขานี่มีความผูกพันกับ กลุ่มที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองก่อนหน้านี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็หายไปจากบ้านใน4 เดือน
ครับ
จนที่สุดวันนี้ก็คือ เกิดเหตุอย่างนี้
อืม
นี่ไม่ใช่ ผมถึงเคยเตือนต่อทางรัฐบาลนะทางเจ้าหน้าที่และกลไกของรัฐบอกว่าให้มีความระมัดระวัง
อืมครับ
ในการดูแลโดยเฉพาะพื้นที่ปริมณฑล ลองไปดูคำสัมภาษณ์ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้
ครับ
กระบวนการทั้งหลาย ที่จำเป็นต้องไปดูในปริมณฑลก็คือการฟักตัวการจะมาทำงานก่อการใหญ่ในพื้นที่ที่มีความเจริญเขาไม่มาอยู่หรอกครับในที่พื้นที่ที่มีความเจริญ
อืม
เขาจะอยู่ฟักตัวในที่สามารถเข้าออกได้เร็ว วันนี้ชัดเจน
ครับ
สิ่งที่ผมเคยเตือนวันนั้นคือวันนี้มันเกิด
อืม
และเรื่องอย่างนี้ จะสามารถสยบปัญหาลงมาได้ก็คือกลไกของรัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ ต้อง พยายามจับกุมดำเนินคดีตามกระบวนการตามกฎหมาย โดยบนพื้นฐานที่เป็นจริง
ครับ
สิ่งที่สังคมเป็นห่วงมากเวลาเจ้าหน้าที่ของรัฐไปทำต้องก่อไป ทางตำรวจนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาบอกว่าตำรวจนี่จะพยายามจับแพะแต่วันนี้ในกรณีที่เกิดเหตุไม่กี่วันนี้
อืม อืม
มันไม่ใช่แพะแล้วครับ
มันแพ้ไม่ได้แล้ว
มันเป็นของจริงแล้วสามารถณวันนี้เนี่ยกระบวนการที่ในการที่ไปดูเพื่อให้รัฐมีความมั่นคงมากขึ้น
อืม ครับ
ต้องตามกระบวนการและก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม
ผมเคยเตือนบอกว่า แม้กระทั่งวันนี้ผมก็เคยบอกว่าพี่น้องประชาชนเองก็ต้องมี ความสัมพันธ์ในการที่จะดูแลปัญหาบ้านเมืองพร้อมกัน
ครับ
แม้กระทั่ง นักธุรกิจต่างๆซึ่งมีกล้องวงจรปิดวันนี้ ก็อย่าเพิ่งตื่น ตระหนก แต่ว่าให้ไปดูวงจรปิดให้ดีเพราะจะเป็นตัวช่วย
ของท่านเอง อ๋อ อืม
ทางเจ้าหน้าที่ทางเจ้าพนักงาน นะครับ การสามารถตรวจสอบทางด้านกล้องวงจรปิด CCTV นี่จะสามารถไล่สอบแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมามันจะปฏิปต่อได้
อืม
จนสุดท้ายนี่ก็อยากจะให้ทางกลไกของรัฐโดยเฉพาะตำรวจนี่
ครับ
การนำไปสู่ DNA ในกรณีที่เกิดขึ้นที่บางบัวทอง ลองพิสูจน์ดูให้ชัดเจนในทางด้าน DNA ดิ
ไม่จะรู้ว่าใครเป็นใคร
หนึ่งรู้ใครเป็นใครและเชื่อมโยงขีดจุด
อืม อืม
แล้วมันจะโยงถึงจุด สุดท้ายคือมาจากตรงไหน
สรุปแล้วเราไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับว่ามีการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง
ผมไม่ปฏิเสธนะ
อืม
จะปฏิเสธไงเพราะคนเหล่านี้พอเวลาทางตำรวจไปตรวจค้นที่เชียงใหม่
ครับ
ก็ยังเจอในรูปแบบและก็บอกด้วยที่บอกญาติที่ทางเชียงใหม่ด้วย
ครับ
ไปคือมีเป้าหมายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งจะไม่ลงรายละเอียด
อ่ะโอเคอันนั้นเข้าใจครับ
นะครับ มีเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งทางตำรวจเขามีอยู่แล้วนี่ข้อมูล
อืม
นะ เป้าหมายนี่คือ ดังนั้นเป้าหมายอันนี้คือมันมีส่วนเกี่ยวข้องทางการเมือง
อืม
และคำพูดของนักการเมืองที่เคยมีการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้
ครับ
และความหมายของการพูดของ ที่มีการเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้เนี่ย เป็นคำตอบหลายเรื่องที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมด
อืม
แม้กระทั่งวันนี้มีการเจอซีดี
ครับ
นะบอกว่า เจอซีดีรัฐใหม่ซึ่งผมไม่ได้
รัฐไทยใหม่อืม
รัฐไทยใหม่
อืม
ลองย้อนไปดู ในการที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมือง ก่อนหน้านี้ฮะ
อืม
ที่ราชประสงค์ มันมีผมมีเอกสารจะให้ดู อยากให้ดูให้ชัดว่า มันเคยเกิดอย่างนี้ไง
ครับ
ถามว่าที่ตำรวจเจอวันนี้เนี่ย กับภาพอย่างนี้รัฐไทยใหม่อย่างนี้เนี่ยเป็นอันเดียวกันไหม
อืมอันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ที่ติดแถวสีลม
สติ๊กเกอร์ที่ติดที่มีการชุมนุมครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ในราชประสงค์
ด้านบนนั้นเป็น เวทีใช่ไหม
นะ
อืม
ที่ผมจะพยายามให้ดูตรงนี้เพื่อให้เห็นว่ารัฐไทยใหม่ ที่เจอในซีดีกับอันนี้อันเดียวกันไหม
ครับ
ถ้าอันเดียวกันก็สรุปว่านี่คือการเมือง
อืม
ผมไม่ปฏิเสธไงครับ
การการเมืองกับนักการเมืองต่างกันยังไง
นักการเมืองก็คืออยู่กระบวนการภายใต้กฎหมาย
ครับ
กระบวนการของ กติกาเขามีครับทางการเมือง อย่างพวกผมเนี่ยถามว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยมีเวทีในสภาผู้แทนราษฎร
อืม
ทำไมไม่ใช้เวทีสภาผู้แทนราษฎรแก้ปัญหาล่ะ
อืม
วันนี้เวทีมีคุณไปวิ่งอยู่ทำไมนอกถนน
ครับ
ถนนนี่ไม่ใช่เวทีของทางการเมือง กรอบทางการเมืองใช้กรอบความคิดในการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง
อืม
มีปัญญา
ครับ
ใช้ปัญญาสิครับแก้ปัญหาบ้านเมืองไม่ใช่ใช้อารมณ์
ว่ากันในสภาดีกว่า
การแก้ปัญหาทุกอย่างถ้าใช้อารมณ์มันไม่จบครับ
อืม แต่คนที่ทำเขาอาจจะบอกว่าเขามีอารมณ์อย่างที่ท่านบอกว่ายังรู้สึกรัก ชอบโกรธหลงอยู่เลยจำเป็นต้องทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมามันจะเกี่ยวกับการเมืองไหม
มีสิทธิ์ที่จะเกลียดชัง ชอบหรือไม่ชอบรัฐบาลเป็นสิทธิ
ครับ
แต่บนสิทธิความชอบธรรมของคุณนี่ จะไม่อยู่เหนือกว่ากฎหมาย
อืม
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้อาวุธปืนใช้ระเบิดไปก่อเหตุต่างๆในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าใคร
ไม่ว่าใครทั้งนั้น อืม
ไอ้สิทธิมันไม่มีอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ
ใช้ไม่ได้อยู่แล้วอืม
มันเหมือนคนปากใต้นะท่าน
อืม
คืออย่างนี้ท่านฮะ
ก็ทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้แหละฮะบางทีมันไม่มีช่องอื่นเขาก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
แต่เราไม่ได้เห็นด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่
แต่ท่านจะไปบอกคุณไม่มีสิทธิ์ไปพูดกับคนไม่ดีมันก็พูดอย่างนั้นไม่ได้
ที่ผมกำลังจะบอกว่าสิทธิ์ที่เขาเรียกร้องคือเรียกร้องในขณะ ที่พูดถึงเรื่อง ประชาธิปไตย
อืม
แต่อีกภาพหนึ่งในกระบวนการในการเคลื่อนไหว มีกระบวนการการจัดตั้งทั้งหมด
ครับ
หนึ่งประชาธิปไตย แฝงไปด้วยกองกำลัง สุดท้ายมาลงที่ประชาชน
อืม
สิทธิ์ที่จะเรียกร้องเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับรัฐบาลเป็นเรื่องที่คุณทำได้สามารถจะประท้วงได้บนพื้นฐานตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ครับ มันก็ต้องแยกออกจากกัน
ต้องแยกออกครับ
อืม คนที่ถืออาวุธเราไม่ถือว่าเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ถูกไหม
ใช่
อืม
ทีนี้ผมจะมองว่า ผมทำการเมืองก็ตั้งแต่ปี35มาถึงวันนี้นะ ผมเองก็หดหู่ใจ ยังไม่เคยเห็นทางการเมืองที่ต้องมาโดดลงข้างเวที
ครับ
มาเล่นกันข้างเวที และในขณะเดียวกันการทำงานทางการเมืองณวันนี้เนี่ย ข้างนอก มีกระบวนการในการปรับในการทำงานอย่างไรและ
อืม
เหมือนกับตีเป็นลูกระนาดเลย ริมถนนทำอะไรอย่างหนึ่งก็มีการตอบเป็นเรื่องไปจนไปถึงเข้าในสภา
อืม ครับ
กระบวนการอย่างนี้ครับผมถึงบอกว่าการเมืองเนี่ยระบบเขาดีนะ
อืม
แต่คนที่ตามลายการเมืองก็คือตัวนักการเมืองเอง
ที่มีปัญหา
บางคนนะ
อืม
บางคน
ครับเอาละเข้าใจแล้วพลเอกเลิศรัตน์จะถือว่าท่านเป็นนักการเมืองไหมครับตอนนี้
นะครับ
ไม่ถือครับ
ไม่ถือ <laughs> ไม่ยอมรับเลย
ก็
ไม่ใช่หรือไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่
มีฝ่ายค้านอยู่ในรัฐบาล
อ่าใช่แต่สวนี่ติด
สวนี่ กลั่นแค่กลั่นกรองแค่
อ๋อ บทบาทหน้าที่เป็นคนละอย่างกัน
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าถ้ามาฟังอย่างที่ทางคุณเจะอามิงพูดเนี่ยมันมีทิศทางที่ เราควรจะปรับปรุงหรือว่าแก้ไขยังไงหรือเปล่าในส่วนของซีกการเมือง
ท่านประธานเจะอามิงเนี่ยพูดสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
วันนี้ พูดวันนี้
ครับ
ซึ่งยังไม่เพียงพอ
ครับ
เวลาเราพูดปัญหาของประเทศมันต้องพูดย้อน
อืม
ครับ
ไปในอดีต
ดูจากอดีตต่อเนื่องมา
ใช่ฮะต้องดูจากอดีตด้วยนะ มันเราวุฒิเนี่ยเรามองดูฝ่ายค้านก็พูดอดีตเยอะ
อ่าครับ
ฝ่ายรัฐบาลก็พูดวันนี้เยอะ
อืม
ไม่มีวันชนหรอกครับ ไม่มีวันสมานฉันท์ไม่มีวันปรองดองหรอก
ครับ
ไม่มีวันหยุดระเบิดได้หรอก
อืม
มันผมทุกเวทีที่ผมพูดเนี่ย ผมเรียกร้องท่านนายกเนี่ย ให้ผมใช้คำว่า reach out เนี่ย
ครับ
ให้เอื้อมไปถึงคนที่ เขายังมีความรู้สึก
อืม
มันต้องไปแก้กันตรงนั้นนะฮะ
อืม
มิฉะนั้นมันถ้าเราจะเอากฎหมายมาจับเอานิติรัฐมาจับต่างๆไม่พอ
ไม่พอ แต่มันต้องใช้ด้วยนะฮะ
ต้องใช้ไอ้นั่นต้องใช้อยู่แล้ว 100%
อืม นิติรัฐมันจะบอกว่าบีบเนี่ยไม่ได้
ก็ท่านยังเอาเงินไปให้สยามสแควร์ให้
อืม
ราชประสงค์ตั้งเป็นร้อยเป็นพันล้านเลย
ครับ ครับ
แต่ท่านทำกับคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม
น้อยกว่าเยอะมาก
อืม
มันผมจึงบอกว่าผมไม่ได้ติดใจหรอกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำมันผิดนะ
ครับ
เพียงแต่นายกมันก็เหมือนประเทศทั้งหลายที่เขาปรองดองกันสำเร็จอ่ะ มันมีคนเสียสละรัฐบาลยอมลาออก
อืม
เยอะแยะไปหมดอ่ะไม่ใช่นั้นมันไม่เกิดรัฐบาลท่านแมนเดลาได้ท่านอะไรได้หรอกฮะ
ครับ
มัน ถ้าไม่ยอมรับประเทศมีปัญหาเนี่ย ไม่มองบอกว่าแค่พวกคุณเป็นปัญหาอย่างเดียวเนี่ย
อืม
มองแค่นี้ไม่มีวันที่จะแก้ปัญหาได้
อ่ะเอาละน่าสนใจ
ผมจะมองแตกต่างนะ
เชิญนะท่านสัน
สั้นๆนะ ผมมองความแตกต่างก็คือในขณะนี้นี่รัฐบาลเอง ก็ยื่นมือไปให้
อืม
ในเพื่อความปรองดอง ยื่นมือข้างเดียวนี่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยื่นมือเลยเนี่ย
อืม
ก็ไม่สามารถจับได้สิ่งที่สำคัญที่สุดเห็นด้วยคือต้องมีคนกลาง
อืม
นะ คนกลางคือเพื่อมาหาข้อจุดศูนย์กลางให้ได้
ครับ
ณวันนี้เนี่ยถามว่าทุกอย่างที่รัฐบาลเสนอไปอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกไม่เอาตลอด
อืม
ฮะแล้วมันจะปรองดองได้อย่างที่ท่านว่าก็ถูกไม่สามารถปรองดองได้
อืม
หาจุดร่วมไม่ได้เพราะ ต่างคนต่างมีอคติ
ครับ
มีทิฏฐิความมีทิฏฐิดิมองอีกฝ่ายมองคนที่หวังดีเนี่ย จะไม่ดีตลอด
อืม
แล้วมันจะปรองดองได้ยังไง
ต้องละตรงนี้ออกก่อน
ไอ้อย่างนี้ต้องละ
ครับ
ทีนี้มันจะละไม่ได้เพราะว่ากระบวนการทั้งหลายที่มีปัญหาณวันนี้คนคนเดียวไง
อ๋อต้องไล่มาทีระดับละ
ใช่ไหมมันยาวอยู่อย่างเงี้ยครับ
ยาวอยู่แล้วนะเอาละเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งท่านผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อทางตำรวจเองก็ต้องมีคำอธิบายเยอะนะฮะเพราะว่าในเรื่องของการที่จะปฏิบัติให้มันอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายซึ่งเราจะถือว่าเป็นมาตรฐานที่จะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายเนี่ยจะทำได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าครับ
ใช่ไหมฮะ
สมานฉันท์ คำที่เป็นพื้นฐานสำคัญ ไปสู่ความเจริญงอกงามของประเทศไทย สังคมไทย และประชาชนชาวไทย หยุด ความขัดแย้ง